สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ จะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาทานเมนูที่ปุ้มปุ้ยปลากระป๋องมองว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยและมีประโยชน์ มีคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะ นั่นก็คือไข่เจียวหมูสับ ซึ่งได้เขาเรียกอะไรนะ ได้ตีผสมให้เข้ากันแล้วระหว่างไข่กับหมูสับ แล้วก็ปรุงเครื่องลงไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่บอกว่าครบโภชนาการนี่ค่ะ ใบกะเพราสวยๆนี่แหละค่ะ ก็มีทั้งช่วงนี้เป็นช่วงที่ใบกะเพราก็กำลังสวยนะคะ สวยในระดับหนึ่งนะคะ ก็จะเอามาผสมเข้าไปในไข่เจียวหมูสับเรานี่แหละค่ะ เอาลงไปเลยนะคะ ก่อนที่จะนำไปเจียวนะคะ นี่ก็ล้างมาเรียบร้อยแล้ว ใบกะเพรา ใบเล็กใบใหญ่ก็ใส่ลงไปด้วยกันนี่แหละค่ะ เมนูกะเพราไข่เจียวหมูสับใบกะเพราค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ตอนแรกก็ว่าจะหั่นใบกะเพราให้เล็กกว่านี้แต่อยากเห็นความเป็นใบกะเพราอยู่ในไข่เจียวนะคะ ก็เอาใส่ลงไปทั้งใบๆนี่แหละค่ะ เพราะชะอมไข่เจียวเราก็กินมาแล้ว ไข่เจียวใส่ใบชะอมนะคะ ที่คุ้นเคยกัน ไข่เจียวหมูสับเราก็ทานมาแล้ว เอ๊ะ รอบนี้เรามีใบกะเพรา แทนที่จะผัดกะเพราหมูสับ ก็เปลี่ยนเป็นกะเพราไข่เจียวหมูสับแล้วกันค่ะ น่าจะแซ่บอยู่นะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือเจียวกันนะคะ น้ำมันเดือดแล้วค่ะ เอาไข่เจียวลงเลยค่ะ นี่ละค่ะ ไข่เจียวใบกะเพราหมูสับ น่าทานไหมล่ะคะ เดี๋ยวรอสุกค่ะ ตอนนี้ไข่เจียวก็เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ก็กลับด้านไข่เจียวแล้วหนึ่งด้าน รออีกด้านหนึ่งให้สุกนะคะ สีสันสวยงามไหมเอ่ย ไข่เจียวหมูสับใบกะเพราค่ะ แซ่บแน่นอนค่ะ รับประกันความอร่อยจากปุ้มปุ้ยค่ะ นี่ก็เป็นข้าวสวยร้อนๆที่เราเตรียมไว้นะคะ รอแค่เอาไข่เจียว หมูสับใบกะเพรามาโปะหน้าก็พอค่ะนะคะ นี่ นี่ โปะกันลงไปเลยแบบเป็นชิ้นๆ อร่อยอร่อยแบบนี้ล่ะค่ะ ไข่เจียวกะเพราหมูสับค่ะ